หัดเยอรมันเกิดจากเชื้อไวรัสติดต่อได้ง่ายและที่สำคัญต้องระวังมากในคนท้อง เพราะว่าถ้าคนท้องติดแล้วเด็กที่คลอดออกมาอาจจะมีภาวะพิการแต่กำเนิดได้นะคะ โรคหัดเยอรมันนะคะ เป็นโรคติดต่อชนิดหนึ่งนะคะ ที่เกิดจากเชื้อไวรัสที่ชื่อว่ารูเบลล่านะคะ ซึ่งเชื้อไวรัสตัวนี้นะคะ ก็คือจะทำให้มีอาการก็คือเป็นไข้ออกผื่นพบได้ทั้งในเด็กและผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีจุดแดงๆเล็กๆนะคะ บางทีก็ภาษาพื้นถิ่นเขาเรียกว่าเหือดนะคะ ที่สำคัญนะคะ เป็นโรคที่ไม่มีภาวะแทรกซ้อน แต่ถ้าเกิดติดเชื้อในหญิงตั้งครรภ์เนี่ยจะทำให้เด็กเนี่ยพิการได้นะคะ แล้วก็เราก็มีวัคซีนป้องกันอยู่นะคะ การติดต่อกันก็ด้วยการไอจามหายใจรดกันนะคะ จากน้ำมูกน้ำลายของผู้ป่วยนี่แหละนะคะ แล้วก็ระบาดมากนะคะ ในกลุ่มคนที่ไปทำงานหรือไปโรงเรียนหรือไปเป็นโรงงานนะคะ กลุ่มที่มีชุมชนอยู่หรือมีคนอยู่เยอะๆนะคะ ต้องระวังมากที่สุดคือการติดเชื้อของทารกในครรภ์จากมารดาที่ติดเชื้อหัดเยอรมันนะคะ เมื่อเข้าสู่ เด็กนะคะ โดยผ่านทางรกหรือทำให้ทารกในครรภ์ติดเชื้อเกิดความพิการตามมาได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหูหนวกต้อกระจกหรือพิการของหัวใจนะคะ เราก็ต้องปกป้องคนที่เรารักกันนะคะ แล้วก็มีการตีบของเส้นเลือดแดงใหญ่ที่จะเข้าสู่หัวใจด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะมีความผิดปกติอื่นๆได้นะคะ ทำให้ทารกในครรภ์เนี่ยโตช้า มีภาวะเกล็ดเลือดต่ำเลือดออกง่าย ตัวเหลืองตาเหลือง ปอดบวม เป็นต้อหินแต่กำเนิด มีหินปูนในสมอง มีภาวะปัญญาอ่อน มีตับโตม้ามโต มีโลหิตจางนะคะ แล้วก็อาจจะมีพฤติกรรมที่ผิดปกติ นะคะ ก็ไปฟังรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะคะ ส่วนการดูแลภาวะแทรกซ้อนที่อาจพบได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเกิดการอักเสบหรือภาวะเลือดออกง่ายต่างๆเนี่ย ส่วนใหญ่แพทย์จะรักษาตามอาการทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็มีการดูแลและป้องกันหัดเยอรมันนะคะ โดยการฉีดวัคซีนนะคะ ซึ่งจะได้รับวัคซีนตั้งแต่อายุ 9-15 เดือน ครั้งที่ 2 ก็คือ 4-6 ปีนะคะ แล้วก็เป็นวัคซีนที่รวมหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นหัดคางทูมและหัดเยอรมันนะคะ และที่สำคัญนะคะ รูปแบบของการรับวัคซีนเนี่ย เราก็ควรรับวัคซีนตามการควบคุมโรคนะคะ เราก็เช็คเด็กของเราด้วยนะคะ เพราะว่าในเด็กเนี่ยมีโอกาสที่จะติดเชื้อกันได้ง่ายนะคะ โดยเฉพาะช่วงไปโรงเรียนนะคะ แล้วก็เชื้อหัดเยอรมันเนี่ยถูกทำลายได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นใช้น้ำยาแอลกอฮอล์ฟอร์มาลีน อะซิโตน คลอรีน แสงแดดฆ่าเชื้อได้หมดเลยนะคะ ดังนั้นถ้ามีการระบาดในเด็ก เล็กนะคะ หรือที่โรงเรียนก็ควรมีการทำความสะอาดฆ่าเชื้อนะคะ เมื่อหญิงตั้งครรภ์เนี่ยที่ไม่ได้เคยรับวัคซีนมาก่อนเนี่ยควรหลีกเลี่ยงนะคะ การตั้งครรภ์เพราะว่าเราต้องฉีดวัคซีนก่อนนะคะ เพื่อป้องกันความผิดพลาด เมื่อเด็กคลอดออกมาแล้ว โอกาสที่เด็กจะปกติเนี่ยมีค่อนข้างน้อยนะคะ แล้วก็เด็กมักจะมีการติดเชื้อจากมารดาสู่ทารกนะคะ ผ่านทางรกได้นะคะ เราก็ต้องป้องกันก่อนนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่อยากให้ลูกที่เกิดออกมามีความพิการเกิดขึ้นนะคะ และก็ภาวะแทรกซ้อนต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับลูกเราอาจจะรับไม่ได้ก็ได้นะคะ และเป็นภาวะทุกข์ทรมานของบิดามารดานะคะ ก็ฝากไว้นะคะว่าหัดเยอรมันเนี่ยเป็นเชื้อไวรัสที่น่ากลัวแล้วก็ติดต่อจากมารดาสู่ทารกและทำให้พิการได้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดี